นี่ครับ เอ๊ะคนไหนพี่น้อง ปาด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  ปิ่งหอมๆนะครับ แล้วก็ตำบักฮวงขึ้น ตำบักทั่วขึ้นเผ็ดๆจักหน่อย ยังมาซอกกับอากาศแจ่มใสพุ่นละพี่น้อง ดวงอาทิตย์ก็กำลังขึ้น โอเคครับผม หาอยู่หากิน แบบบ้านเฮานี่แหละครับผมช่วงปลายฝนต้นหนาวสิเกี่ยวเขาเบิ่งตัวนี้พี่น้องยังงามเลยครับ นี่เป็นปลาดุกเผือกด้วยพี่น้อง ตุ๊ต๊ะพาลุยสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องตอนสายๆนะครับ อากาศดีดีพี่น้อง หมอกลงหนาจัดเลยครับผม ก็เลยคิดว่าปลามันสิลงหลุมแล้วมื้อนี้นะครับหลังจากที่ ลงแน่บ่ลงแน่ลงทีละสี่ตัวห้าตัวก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้บอกลงจัดเลยครับผม อากาศก็สิหนาวๆนะครับผมฟังแต่เสียงผมนี่เป็นไข้เป็นหวัดบ่ทันเซาเลยครับผม พี่น้องก็รักษาสุขภาพในเด้อช่วงอากาศเปลี่ยนแปลง นะครับตุ๊ต๊ะพาลุยก็ อาการก็ หูอื้อตอนนี้ ไปครับเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาพาพี่น้องไปยามหลุมน้ำกันว่ามันจะลงบ่กับหมอกลงจะจัดแบบนี้ ไปครับผม ฟังเสียงปลาดินจุบจับจุบจับอยู่พี่น้อง มีโตบ่เนาะ มีผลงานให้พี่น้องได้เบิ่งบ่เนาะ ลุ้นน้ำกันครับผม เห็นตัวอยู่พี่น้องเห็นตัวอยู่ เป็นปลาละ โอ้โห พี่น้องเอ้ย พี่น้องพี่น้อง แม่งนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาออกคักๆกันเดี๋ยวพี่น้องจะได้เห็นชัดๆ วุ่นวุ่นวุ่นลงไปกับนี้เอา ไม่ ปาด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  นี่ครับพี่น้อง ปลาดุกยังเนี่ย ทั้งปลาดุกทั้งปลาคอ ปลาดุกเผือกก็มีครับผม โอ้ นี่ครับผม แม่ปลานี่ เอารังการเอารังการ หุ่นเทืองกับปลาหมอก็ดินเดียวเดียวเดียวอยู่ครับปลาหมอเริ่มจะมาแล้ว ครับผม มึงนี่ครับ เอ๊ะคนไหนพี่น้อง ปาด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  ปลาคอกำลังงามเลยครับ จับเอาให้พี่น้องมันจะโตมึงกันนะ เออเออเออ นี่ ตัวปลาคอครับพี่น้อง แต่ว่าปลาดุกนี่สิจับยากเลยพี่น้องปลาดุกมันมีเงียงเนาะ ปลาเข้าไปนี่โอ้โห นี่ครับตรงตัวปลาปลาหลุมก็สิประมาณนี้นะครับแต่พวกตัวใหญ่ๆ พวกที่ใส่โลใส่แปดขีดขึ้นไปนี่ครับเขาสิบ่เข้าหลุมเด้อครับ ฉลาดพวกนี้กระโดดข้าม กระโดดข้ามไอ้ คันแท้นะนะครับไปหาแหล่งน้ำหรือว่าสิเข้าสาจังซี่บืนเข้าสาเลยครับกระโดดอ้อมมันสิบ่มาเข้าหลุมแบบนี้ดอกครับเพราะว่า มันตัวใหญ่ แล้วมันก็ฉลาดเติบอยู่ เอาพี่น้อง นี่มีกระแป๋งอยู่นี่พอดี ครับ คุณ ปลาหมอก็ลุบลับลุบลับอยู่พุ่น วันนี้จะเอาปลาในหลุมนะครับ โอ้ย แนวจับกับบ่มี สัมปยานเนี่ยยาได้ปลาดุกละ หาอยู่หากิน แบบบ้านเฮานี่แหละครับผมช่วงปลายฝนต้นหนาวสิเกี่ยวเขาเบิ่งตัวนี้พี่น้องยังงามเลยครับ นี่เป็นปลาดุกเผือกเด้อพี่น้อง จับก็ระวังนี่เด้อครับผม นี่ปลาดุกอ่อยต่อยเลยพี่น้อง เบิ่งครับ ตะกี้สมัย สมัยเป็นเด็กน้อยนะครับ เฮ็ดหลุมไว้แบบนี้แหละพี่น้องบ่ได้มายามหนุ่มปลาโตปลาดุก กำลังหมกแซ่บเลยครับ บ่ได้มายาม ตายคาหลุมเต็ม อืม เถื่อหนาต้องเอาแนวคีบมาแล้วนี่ นี่ครับผม นี่ตัวงามเลยครับปลาดุก โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวขอเอาออกมาเบิ่งก่อนครับ เดี๋ยวค่อยสรุปผลงานอีกเทื่อนึงนะครับผม นี่ครับพี่น้องจับขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ เบิ่งพี่น้อง มีแต่ปลาดุกอ่อยต่อยเลยครับผมปลาคอมีแค่สองตัว ครับได้ปลาดุกเผือกมาตัวหนึ่ง ปลาช่วงนี้ก็รสชาติแบบ อื้อหือแบบมันๆเลยครับพี่น้อง ปิ้งหอมๆนะครับ แล้วก็ตำบักหุ่งขึ้น ตำบักถั่วขึ้นเผ็ดๆจักหน่อยนะครับ กินนำกันหลายๆคน โอ้ย สุดยอดแล้วครับพี่น้อง ความสุขของการใช้ชีวิตอยู่บ้านนอกบ้านนาเนาะครับผม เอิ้นว่าอิหยังล่ะมนต์เสน่ห์ของบ้านนอกบ้านนานะครับ มนต์รักลูกทุ่งก็แล้วแต่คนจะคิดพ้อหรือว่าแล้วแต่คนจะมักเนาะครับผม นี่หลุมนะครับ ยังมีไซอีกแต่ว่าไซผมบ่ได้ไปยามเด้อเพราะว่าผมใส่แล้วกู้แล้วผมใส่บ่คือเก่านะครับ แล้วก็อันนี้กบอีกเด้อพี่น้อง นี่ครับผม เบิ่งอันนี้เขาต้องบักซี่ตัว เห็นบ่ครับ การหาอยู่หากินนี่ก็ตัวใหญ่อยู่ครับนี่ นี่ครับผมไปกู้อีแงบกบมาบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งหรอกครับ มันฟ้าวนะครับ มีธุระปาปังนะครับ แล้วก็อันนี้ปลาดุกนี่แหละครับผม หาอยู่หากิน ช่วงนี้ผู้ใดมาขายปลาในตลาดนี่เจ๊งแหละครับ <laughs> พวกปลาเลี้ยงปลาหยังเนาะครับส่วนมากช่วงนี้เขากินปลาธรรมชาติกันพี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าพู้นครับเบิ่งเขาเด้อพี่น้อง เขาก็ห่วงใหญ่ๆแบบนี้แหละครับ ปีนี้บ้านผมก็ถือว่าน้ำก็บ่ถึงกับอุดมสมบูรณ์คักปานใดนะครับ แต่ว่าก็โอเคนะครับ เทวดาพญาแถนบ่นั้นเพิ่นก็ยังเมตตาชาวไร่ชาวนาอย่างฝนมาและล่ะเฮ็ดให้เขาได้ผลิดอกออกผล นี่ครับพี่น้องเริ่มจะล่มแล้วครับผมหมอกยามมื้อเช้าลงหนาๆเฮ็ดให้ฮวงข้าวมันหนักนะครับ ดีช่วงนี้พายุยังบ่ทันเข้านะครับยามมื้อเช้าก็อากาศแจ่มใสพุ่นล่ะพี่น้อง ดวงอาทิตย์ก็กำลังขึ้น โอเคครับผม ขอบคุณพี่น้องสำหรับการรับเบิ่งรับชมนะครับ ช่องตุ๊ต๊ะพาลุยนะครับผมพ้อกันในคลิปหน้าเด้อ คลิปนี้ก็สิเข้าบ้านก่อนครับ สวยแล้ว คลิปหน้ามีอีหยังมาให้พี่น้องเบิ่งก็รอรับเบิ่งรับชมได้เด้อครับผมหรือว่าจะกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆ จากช่องตุ๊ต๊ะพาลุยพอมีคลิปใหม่ปุ๊บ มันก็จะแจ้งเตือนให้พี่น้องได้รู้ได้ทราบ โอเคครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ บรรยากาศก็งามปลาก็หลายโอ้ยพี่น้องเอ้ยมีความสุขหลายครับผม